นะครับผมขออนุญาตสวัสดี FC ต้นทุกท่านด้วยนะครับผม เช้าเช้านี้นะครับก็นะครับมาที่ร้านช่างนะครับ ผมคิดว่าหัวเทียนบอดนะครับ เพราะว่าเสียงเหมือนกับแบบว่ามันสตาร์ทไม่ติด แต่ว่าพอแกะออกมาครับ น็อตคอลีด2ตัวนะครับ ถอยออกมาหมดเลยครับ ถ้าติดก็คงจะไม่ใช่รถแล้วครับผมว่าต่อไปไม่ต้องขันอะไรสักอย่างก็คงสตาร์ทได้ครับ สรุปแล้วช่างเก่งมากครับ ทีมงานทางเข้าเทคโนอุบลนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะเติมลมได้นะครับ ทางเข้าเทคโนครับ ซอยคำสุนี บ้านดอนกลางหมู่ที่ 25 นะครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้าย ตึงโซ่นะครับ มาได้เลยนะครับ